อ่ะเอามาแบบแรก แบบแรกจริงเราก็รูปเมื่อกี้แหละแต่คราวนี้เขียนให้มันดูชัดเจนขึ้น แบบแรกก็คือสมมติว่าคุณมี input เข้ามาเป็นแบบ parallel A 0 A 1 A 2 A 3อันนี้เป็น input แบบ parallel ก็คือมาพร้อมกัน 4 ตัว แล้ว output ที่คุณอยากออกไปก็เป็น parallel เหมือนกัน อย่างนี้เราเรียกว่าเป็น parallel in parallel out ก็อย่าอ่านว่า PIPO ก็ได้ อันนี้ตามสบายไม่ว่ากัน PIPO parallel in parallel out ซึ่งจริงๆก็คือรูปที่ผมยกตัวอย่างในตอนก่อนหน้าเมื่อกี้ คุณก็จะมีตัว D flip flop อยู่ทั้งหมด 4 ตัว แน่นอนทั้ง 4 ตัวทำงานพร้อมกันด้วยสัญญาณนาฬิกาแต่ตัวอย่างนี้เมินเราใช้เป็น clock ฝั่งขาลงแล้วกันมีกลมๆอยู่ ปกติเขาก็จะชอบอะไร ใส่บาร์ข้างบนไว้หน่อยนะไว้ให้รู้ว่า active ตอนแรก clock ฝั่งขาลงเป็น clock pulse เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ clock pulse มา clock pulse มาก็จะมารูปนี้ถูกไหม ปกติ clock pulse ก็จะมาเป็น 1 พอมันตกลง0เมื่อไหร่ปั๊บก็แปลว่าทำงานถูกไหม ทำงานปั๊บ Data ที่อยู่ที่ A0 A1 A2 A3 ก็จะลงมาที่ใคร ลงมาที่ Q ตรงนี้ ที่ Q0 Q1 Q2 แล้วก็ Q3 พร้อมๆกัน เพราะว่าสัญญาณนาฬิกาเป็นตัวที่บอกให้ D flip flop ทั้ง 4 ตัวทำงานพร้อมกัน แต่โดยปกติ parallel in parallel out ก็จะมีอีกขาหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา ก็คือตัวขา reset ตัว master reset ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้ในการเคลียร์ค่าในตัวของ D flip flop เพราะคุณนึกภาพว่าเวลา Data มันเข้ามาเรื่อยๆ บางครั้งคุณอยากเคลียร์ค่าให้มันเป็นศูนย์หมด คุณก็สั่งตัว MR ให้ active เห็นบาร์ข้างบนก็แปลว่า active low ถูกไหมปกติตัว asynchronous input ก็จะ active low อยู่แล้ว ก็จะมีกลมๆอยู่ขาเคลียร์ ขาเคลียร์ก็หมายความว่าถ้า MR คุณให้เป็นศูนย์ มันก็จะลงแบบเดียวกับ clock pulse เหมือนกัน ให้เป็นศูนย์เมื่อไหร่ปั๊บ ทั้ง 4 ตัวนี้ก็จะเคลียร์ค่าเป็นศูนย์หมด อันนี้เป็นแบบ basic สุดละในบรรดาทั้ง 4 แบบ เราเรียกว่า parallel in แล้วก็ parallel out มาแบบ parallel ออกแบบ parallel